ทริปภูเก็ตของคิดไปไกล travel ได้จองห้องพักสุดพิเศษแบบ private มีสระว่ายน้ำส่วนตัว ที่ Amala Grand Bleu Resort เดี๋ยวนนท์จะพามาทัวร์ห้องพักนี้กันค่ะ ห้องแรกเริ่มจากห้องรับแขกกันเลย ใหญ่สะดวกครบครัน ตามมาด้วยห้องนอนสุดสวีท นอนแล้วฝันดีกันไปเลย และห้องน้ำที่มีอ่างอาบน้ำตรงกลาง มองไปเห็นวิวสระน้ำและทะเล ถ้าใครอยากไปเที่ยวที่หาดกมลา โรงแรมนี้เขาก็มีรถไปรับไปส่งด้วยนะ สะดวกกันมากๆเลยค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ในตอนเช้าที่โรงแรมเขามีบุฟเฟ่อาหารเช้ากันอีกด้วยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะที่พักแห่งนี้ คุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการมาพักผ่อนกันมากๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบรีวิวดีๆ แบบนี้ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คิดไปไกล travel กันด้วยนะคะ เดี๋ยวนนท์ไปเตรียมตัวล่องเรือยอชต์กันต่อแล้วค่ะ บ๊ายบาย